ไก่ ก็ไข่ได้ไหม
ได้
อันนี้
หนูไข่อะไร
ก็ไข่อยู่ ในแล้วพี่หญิง
เปิดต่อไป
ก็เอ๋ยก็ไข่ก็ไข่ลิงแล้วก็ขวดสองโล ก็ควายก็หนึ่งก็คน ถึงข้าง ก็รักขังข้างขวา
อ่า
งองูใจก็เอาตามใจดี เอาหญิง ดอช้างนี่หญิง
นี่ อันนี้อะไรคะ
รอโซลามดีรอเธอคู่กัน
อ่า
ยอหญิงยอพาอาตาตาผวง ใส่
อ่า ต่อ
ยอตักพวงไว้พระฐานก็มาลง
อ่า
ดาบันทอล้าขาวพระเท่าไหว้บอก
นี่ค่ะ นี่ พระผู้เฒ่า เดิน
ย่อง
อ่า นออะไร
โย เนนไม่มอง เราเด็กต้องนิมนต์
อ่า
แล้วเต่าลางดุ้งแล้วถุงแบกขอน แล้วทหารหดทนเจอทงวันนิยม แล้วหนูกัดขวายจะไปไม้จับผมพอปลาตาคมเต่าตุ้งจำลังแล้วขวาทนทางเอา วางวางตั้ง
อืม
วางอาจตั้งเราจะเฝ้ากลางใบ
อ่า
เอามือคึกคักเรายักเขี้ยวใหญ่
อืม
เราเรือปลายไปเราลิงด่าเรา เราเวนยงแย่สัตว์ลายเงียบเหงา
โอ้
เราชี้อยู่วัดยาวเราเสือเรากระนอง
อ่า
เราหยีใจผ้าเราโดราป้าไปหยอง อาอ่างนางนองลอกลอกคูตาโต
อืม